สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวมาทำกุ้งผัดพริกเกลือกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบและวิธีทำกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนประกอบของเรานะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งนี่ซื้อมาจากโลตัสนะคะ เป็นกุ้งกุ้งต้มแล้วนะคะ แล้วก็แช่แข็งไว้ แล้ว Wimol ก็จะเอาเดี๋ยว Wimol จะมาล้างและทำความสะอาดตัดหัวเนี่ยตัดหัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมก็จะนำไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เอาไปสับนะคะ จะใช้ประมาณสองหัวนะคะ สองหัวใหญ่ๆ และส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ก็จะมีพริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอม เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปหั่นนะคะ ก็เราก็มาสับให้มัน นี่นะคะ สับให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ทุบๆต่อมาแล้วก็ซอยพริกขี้หนูนะคะ ซอยละเอียดละเอียดนะคะ มี Wimol ไม่ค่อยคมค่ะ มีดไม่คมแล้วซอยมามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้นหอมก็ซอยให้ละเอียดละเอียดนะคะ ซอยถี่ๆอะค่ะส่วนประกอบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ มีสามอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดกุ้งก่อนนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งมานะคะ ไม่ต้องให้กรอบมากนะคะ เราแค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จานพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาคั่วกระเทียมให้เหลืองนะคะ เราจะใช้น้ำมันที่ทอดกุ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาออกเล็กน้อยค่ะ ให้เหลือเล็กน้อยแล้วก็มาคั่วกับ กระเทียมมาคั่ว กระเทียมของเราใกล้เหลืองแล้วนะคะ เราจะเติมรสดีไปหน่อยค่ะ ที่เติมรสดีไปนะคะ เพราะว่าจะให้เนื้อกระเทียมของเราจะมีรส ออกรสมีรสมีชาตินะคะ แล้วก็กรอบนานด้วยค่ะ เมื่อกระเทียมของเรากรอบแล้วนะคะ เราก็เติมพริกลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดกัน ผัดรวมกันเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ใส่รสดีที่เหลือนะคะ เติมเกลือไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่ารสดีของเราก็เค็มแล้ว น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เพื่อรสกลมกล่อม หอมน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ต้นหอมผักชี เอ้ย ขอโทษค่ะ ต้นหอมเฉยๆค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ กุ้งผัดพริกเกลือของเราหอมมากๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ